สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
บ้านปันรักนะครับ
ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา
3 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะครับ
ทางคลื่น AM1251 KHz นะคะ
นะครับพบกับดีเจโมแล้วก็ดีเจ
ป๊อปเช่นเคย
เช่นเคยนะครับผม
ค่ะแล้วก็สำหรับช่วงแรกคือช่วงปันรักปันรู้นะคะวันนี้เรามีข่าวสารดีๆมานำเสนอเช่นเคยค่ะมาเริ่มต้นที่ดีเจโมกันก่อนเลย
นะครับ ใช่ ครับผมสำ
วันนี้มีอะไรมาเอ่ย
หรับดีเจโมเองวันนี้ดีเจโมเองได้ไป พบกับข้อมูลที่ดีก็เลยจะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ฟังนะครับ ก็คือเป็นข่าวเกี่ยวกับพุทธศาสนกิจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่น้องป๊อปรู้จัก ดีเจป๊อปรู้จักวัดภูเขาทองอยู่แล้วใช่ไหมฮะใช่แล้ววัดภูเขาทองหรือวัดสระเกศที่เรารู้จักกัน
ใช่ ค่ะ
ที่อยู่แถวฝั่งพระนครเนี่ยนะครับก็จะมีเป็นเหมือนรูปร่างเหมือนภูเขาสูงๆนะฮะซึ่งหลายๆท่านอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามเนี่ยวันนี้คือก็อยากจะมา
ค่ะ อือหือ
แบ่งปันสิ่งที่เรารู้ให้ก็คือ ช่วงนี้นะครับก็คือช่วงราวๆวันที่ 21-30 พฤศจิกายนนี้นะครับจะมีการห่มผ้าแดง
ค่ะ
บรมบรรพตภูเขาทองขึ้นซึ่งหลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่าพิธีการนี้เกิดขึ้นมาอย่างไรซึ่งเป็นประเพณีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เลยนะครับตั้งแต่โบราณกาล
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่ง ท่าน
เอาใหม่เลย ไม่รู้ดูวันที่เฉย
อ๋อ
ว่าจะวันที่21ที่ผ่านมาเหรอ
ไม่ใช่
21
21-30 พฤศจิกา ทีนี้
พี่ต้องบอกว่าเลยไปแล้วด้วยนะ เพราะว่าคลิปไอ้อันเนี้ยมันออกกลางเดือน
อันนี้มันเลยออกกลางเดือนธันวาใช่ไหม
เออ รอบสุดท้ายแล้วนะ รอบนี้จะไม่เทคกันนะ
<laughs> เราจะไม่เทกันแล้วนะ
เอานะให้จะฟังไอ้ช่าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
บ้านปันรักนะครับผมออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่ม 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับ
ค่ะ
ทาง
คลื่น AM1251 KHz นะคะ แล้วก็พบกับ ดีเจป๊อปเช่นเคยแล้วก็
ดีเจโมนะครับผม
ค่ะ ช่วงแรกนะคะ ก็เป็นช่วงปันรักปันรู้ค่ะ เป็นช่วงที่2ดีเจจะมาเอาข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะมาเริ่มต้นที่ดีเจโมนก่อนเลยวันนี้มีข่าวอะไรมาฝาก
ครับผม ครับ ข่าวแรกนะครับเป็นข่าวพุทธศาสนกิจนะครับ
ค่ะ
ดีเจป๊อปรู้จัก วัดภูเขาทองไหมครับ
แน่นอนค่ะรู้จักค่ะ
แน่นอนเลยนะก็คือวัดภูเขาทองหรือวัดสระเกศนั่นเองที่อยู่ฝั่งพระนครซึ่งหลายๆท่านอาจจะรู้จักเคยเห็นนะครับที่เป็นวัดที่มีรูปร่างเหมือนภูเขาสูงๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่ง ช่วงนี้นะครับก็คือช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือวันที่ 21-30 เนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมห่มผ้าแดง ให้กับบรมบรรพตภูเขาทองขึ้น
อืม อืม
ซึ่งหลายท่านอาจจะรู้หรือไม่รู้จักแต่ว่าวันนี้คือดีเจโมเองก็นำข่าวสารว่าเอ๊ะอะไรคือต้นเหตุ ของการทำประเพณีตรงนี้เกิดขึ้นมานะฮะซึ่งประเพณีเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เลยเป็นประเพณีโบราณนะครับซึ่งท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนะครับเจ้าอาวาสวัดสระเกศท่านได้กล่าวต่อว่า
ค่ะ
พิธีกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นความเชื่อที่สืบมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเลยแหละว่า
อืม
คราวหนึ่งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรัสรู้ได้3 พรรษานะครับผม
ค่ะ
ได้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายแก่ชาวเมืองเวสาลีเป็นอย่างมากซึ่งเกิดภัยพิบัติต่างๆเกิดโจรผู้ร้ายฆ่าผู้บริสุทธิ์มากมายไม่เว้นแม้กระทั่งสมณะผู้ทรงศีลด้วยซ้ำเลย
ค่ะ
แล้วเมื่อครั้งที่พระพุทธองค์เสด็จไปเท่านั้นความทุกข์เดือดร้อนทุกอย่างก็มาลายสายสิ้นหมดซึ่งทำให้ ชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่าเป็น เพราะอนุเป็นพระเพาะพระพุทธองค์นะครับผมแต่
อืม
พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าไม่ได้เป็นเพราะพระพุทธองค์แต่ว่าเป็นแห่ง เพราะอานุภาพแห่งผลบุญบารมีที่พระองค์เคยเอาผ้าประดับบูชาเจดีย์ในอดีตชาติต่างหากซึ่งผ้าแดงที่ผูกติดกันไว้เป็น สายยาวลายเป็นพันเมตรเนี่ย ซึ่งให้คนได้จับเป็นแนวยาวเดิม ที่วนขวาไปเนี่ยนะครับขององค์พระเจดีย์เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเหมือนจีวรของพระพุทธเจ้านั่นเองนะฮะแล้วก็การที่จับได้ผ้าแดงขึ้นไปนั้นน่ะก็เหมือนกันได้ห่มพระเจดีย์ซึ่งมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ข้างใน
ค่ะ อืม
นะฮะซึ่งเปรียบเสมือนการถวายจีวรแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย
ค่ะ
ซึ่ง การได้ร่วมพิธีห่มผ้าแดงเนี่ยก็คือเป็นการสักการะบูรณะสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุไปด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
เพราะว่าพระบรมสารีริกธาตุอยู่ในพระ เจดีย์ภูเขาทองนั่นเองนะครับย่อมเกิดพลานิสงส์บันดาลความสุขแก่ตนเองครอบครัวคนที่รักตลอดจน บ้านเมืองเลยนะครับผมซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่รัชกาลที่5เลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเราก็ยัง ร่วมสืบสานประเพณีต่อไปนะฮะซึ่งตรงเหตุ
ค่ะ
ประเพณีก็ได้มีการจัดขึ้นทุกๆปีนะครับในช่วง
อืมช่วงปลายพฤศจิกายน
ช่วงปลายปีใช่ครับอย่างปีที่ผ่านมาปีนี้ที่ผ่านมาคือ
อ๋อ
21-30 พฤศจิกายนนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็ เป็นปีที่ ถือว่าเป็นการสมโภชวาระพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าด้วยนะฮะก็มีการจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือ ถ้าเกิดท่านผู้ฟังท่านใดมีความสนใจเนี่ยก็
ปีหน้า
ถ้าปีนี้ไม่ทันเนี่ยก็คือเป็นปีหน้าที่เตรียม
อ่า
mark เตรียม book เวลาเตรียมลงเวลาไว้เลยนะฮะ
อ่า ค่ะก็อาจจะทำตารางนัดหมายไว้อะไรประมาณนี้นะคะก็พูดถึงเรื่องของการ สืบสานประเพณีอะไรแบบเนี้ยนะคะมีอยู่ ครั้งหนึ่งนานมากแล้วคือรู้สึกว่าเราไม่ค่อยไปเวียนเทียนกับเขาเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่เอ๊ะเราก็ปฏิบัติธรรมนะเราก็
ครับ
เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีในระดับหนึ่งนะเราถือศีลนะอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าโดยประเพณีเนี่ยหนูจะไม่ค่อยไป
อืม อ่า
จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่า ถ้ามาเปรียบเทียบกับคนที่เขา สังสรรค์ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนั้นเนี่ย มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่รณรงค์อยากจะให้มีคนไปมากขึ้นกลุ่มคนกลุ่มนั้นก็คือผู้ที่ทำธุรกิจด้านนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่กลุ่มคนทางศาสนาพุทธเนี่ย
อืมอืมอืม
ในเมื่อเราเป็นกำลังหนึ่งของพุทธศาสนาเนี่ยเราน่าจะเป็นคนหนึ่ง เหมือนออกเสียงเลือกตั้งอะ
อ่าฮะ
ถามว่าหนึ่งเสียงมีความสำคัญไหมมีความสำคัญมากนะบางทีเรารู้สึกว่าโอ๊ยพรรคนี้ยังไงก็ได้อยู่แล้วไม่เราไม่ไปกากบาทเนี่ยเขาก็ได้อยู่แล้วอันนี้คือความสันนิษฐานของเราแต่จริงๆแล้วแค่กากบาทเดียวเนี่ยก็มีความสำคัญมากเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราได้ใช้สิทธินั้นก็เหมือนกันค่ะ สิทธิ์ของพุทธศาสนิกชนเนี่ยถามว่าไม่ไปได้ไหมก็จริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าสักนิดนึงค่ะเราเป็นกำลังของพุทธศาสนาเนี่ยลองเป็นสักคนหนึ่งที่เพิ่มจำนวน ในประเพณีแบบเนี้ยลอง เสียสละเวลาส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะที่จะได้พักผ่อนเนี่ยลองไปร่วมกิจกรรมนี้ดูแล้วหลังจากวันนั้นนะพี่ที่หนูได้ไปนะรู้สึกกลับมาบ้านโอเคนะมันอาจจะเป็นเพียงการเดินถือเทียนถ้าเราจะมองว่ามันเป็นแค่เพียงการถือเทียนเท่านั้นแล้วก็เดินวนสามรอบฟังเทศน์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือการกระทำที่เป็นบุญกุศลนะคะยังไงก็ตามเนี่ยเราไปปุ๊บเนี่ยแล้วเรากลับมาเนี่ยสิ่งที่จะได้ติดตัวเรากลับมาก็คือบุญกุศลอย่างแน่นอน นอกจากกิจกรรมการเวียนเทียนอะไรแล้วเนี่ยกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
อือฮึ
ปีที่แล้วนี่ก็ไปสวดมนต์ข้ามปีมาที่วัดธรรมมงคลเพราะว่ารู้สึกว่า
ทำอืมเยี่ยมเลย
ใช่รู้สึกว่าเออ ทุกทุกสิ้นปีเลยค่ะผับเธคอะไรเนี่ยเขาก็จะปิดเช้ากันตลอดเลยนะเราก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเออมันเป็นวันที่ทุกคนน่ะพร้อมใจกันไปทางนั้นไม่ถึงกับทุกคนหรอกก็กลุ่มหนึ่งอะที่อยากจะ
อ่าฮะ อยากจะทำอะไรดีๆที่
พักผ่อนน่ะเออคือเหมือนกับเฮ้ยทำงานมาเหนื่อยมาหนักแล้วเฮ้ยอยากไปร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปทางนั้นทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นจำนวนหนึ่งอะที่เป็นหน่วยหนึ่งที่ไปเพิ่มยอดคนสวดมนต์ข้ามปีในปีนั้นวันนั้นก็เลยไปเลยไปนั่งสวดมนต์หนูมาจากชลบุรีเลยนะเออเมื่อก่อนอยู่ชลบุรีอะไรเงี้ยก็คือเป็นคนชลบุรีเนี่ยแหละนั่งรถ
ใช่ไหมฮะ อ่า อืม
<laughs> นั่งรถมาที่วัดธรรมมงคลเลยเพราะที่ชลบุรีอะเออจุดที่สวดที่ชลบุรีเนี่ยเอาหนูมาที่วัดธรรมมงคลใกล้กว่าก็เลยนั่งสวดมนต์ระหว่างสวดมนต์รู้สึกมันภูมิใจอะ
อือฮึ
ภูมิใจมากเลยที่เราเป็นหนึ่งในคนที่ มาสวดมนต์ข้ามปีปีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆถามว่าไปต่อต้านไหมพวกผับเธคอะไรเงี้ยก็ไม่หรอกแต่ว่า
อืม
เราแค่รู้สึกว่าเออเราชอบทางนี้คือเราอะเข้าใจเรา
เราเลือกเราเลือก เราเลือก อ่าฮะ
ที่สาเหตุที่ไม่ใช้คำว่าต่อต้านส่วนหนึ่งคือพูดตรงๆไม่อยากมีศัตรู
อ่าฮะครับ
<laughs> นะคะก็แค่แบบเออเราอยากเป็นคนหนึ่งที่ มาสู่
เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดยืนหนึ่งที่ทำให้ตรงนี้อาจจะแผ่วงกว้างในปีถัดไปได้ถูกไหม
ใช่แล้วอย่างพี่โมนี่เป็นไงพวกกิจกรรมอะไรแบบนี้
ก็ถ้ามีกิจกรรมอะไรดีๆเราก็
อืม
เราว่างเราไปเลยแหละถ้าเกิดมีเช่นเนี่ยวันเสาร์นี้ก็มีแผนไว้ว่าจะ
อืม
ไป ตักบาตรแล้วก็ปล่อยชีวิตโคกระบือด้วย
อืมโหยพี่อนุโมทนามากเลยหนูชอบมากเลยนะแบบพวกคือถ้าเห็นแบบจุดไหนที่เขามีทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือหนูจะชอบมากเลย
อือฮึ อ่าฮะ
คือเวลาไปทำบุญทีก็ โชคดีนะวัวอะไรเงี้ยวัวตัวนั้นแบบรอดนะโชคดีนะพูดกับวัว
อืม อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นอะไรที่ อยากจะให้ มาช่วยช่วยกันทำเยอะๆเลยชวนชวนกันมาอะไรอย่างนี้นะคะก็แน่นอนนะยังไงก็ตามอะมันได้บุญกุศลแน่นอนนะคะชวนชวนกันไป
ใช่
ดีกว่าไป ใช้เงินในทางที่ ทำร้ายตัวเองเอาอบายมุขเข้าตัวอะไรแบบนี้นะคะเอาบุญกุศลเข้าตัวดีกว่านะคะ
อ่า ครับอืม ใช่ถูกต้องเอาบุญกุศลเข้าตัว
อันนี้ก็จบไปเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนา